ก็ ยังสวยงามอยู่ค่ะเพื่อนๆวันนี้ที่ Artist Point ยังคงสวยงามเนาะอันนี้มาเดินอยู่ที่สะพานค่ะ ก็ น้ำที่ฝั่งนี้เขาไม่เป็นน้ำแข็งเขาก็ยังยังไหลอยู่เขายังไหลได้อยู่ค่ะ ก็เห็นว่าเป็นน้ำแข็งยังไม่เป็นน้ำแข็งแต่ว่าฝั่งที่เป็นต้นน้ำนั้นเขาแข็งมากค่ะ ก็สวยงามค่ะเพื่อนๆไว้มีโอกาสเพื่อนๆแวะมาเซียโตมาเที่ยวมาเยี่ยมมาที่ Artist Point นะคะ สวยงามมากค่ะ Mount Baker ยังคงสวยงามค่ะ แต่ว่า สกียังไม่มีค่ะ เพราะว่ายังไม่หนาวพอที่หิมะจะ เต็มที่เนาะค่ะ ก็ยังคงสวยงามอยู่ค่ะ มีโอกาสมาเที่ยวเซียโตนะคะ มาเยี่ยมเยียนเพจเลาะไปพอได้ม่วนนะคะ เดี๋ยวพามาเข้าป่าเข้าเขาค่ะ สวยงามมากค่ะเพื่อนๆอยู่กับธรรมชาติพักกายพักใจ อยู่กับธรรมชาติสวยๆนะคะ เราจะได้มี เรี่ยวแรงกำลังทำเพจทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ ให้แข็งแรงทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกเพจนะคะ สู้ต่อไปอย่างใจเย็นๆนะคะ สู้ไปด้วยกันค่ะเพื่อนๆให้ทุกเพจได้รับการดันจากระบบเช่นเดียวกันกับเพจเลาะไปพอได้ม่วนนะคะ ให้ได้เป็นลูกรัก เอ ไอ ให้ได้รับการดันให้ผ่าน หกหมื่น นาทีอย่างง่ายๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกเพจเช่นกันค่ะ ขอบคุณนะคะ เอาบรรยากาศสวยๆของ Artist Point มาฝากนะคะ สวยมากค่ะ วันนี้สวยมากๆ เหมือนภาพวาดเลย แต่ว่า อากาศเย็นแล้วค่ำแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินเดินทางกลับแล้วค่ะ ก็เอาบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกเพจนะคะ สู้ต่อไปใจเย็นๆนะคะ สู้ต่อไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งจ้า สู้ไปค่ะ มันมืดแล้วแต่มันก็สวย